วันนี้มากับบรรยากาศฝนตกรินๆนะคะ ตั้งกล้องปุ๊บนะคะ ฝนตกเลยค่ะ วันนี้พามากินนะคะ น้ำพริกปลาร้าค่ะ ทำมาแบบแซ่บๆเลยนะคะ วันนี้จะกินแบบเปิบมือเลยนะคะ อยู่ไร่อยู่นาแล้วก็กินแบบง่ายๆนะคะเนาะมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะคะ นอนทั้งวันไม่ตกนะคะ พอออกมาถ่าย คลิปนี่ฝนตกเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้ มากินแบบอาหารง่าย ๆนะคะเนาะ น้ำพริกปลาร้าค่ะ นี่ หอมหอมวันนี้กินแบบเปิบมือเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็ฝนตกรินๆค่ะ เด็ดมากปลาร้า วันนี้เปิบมือค่ะ นี่ <coughs> ขยำแบบนี้ค่ะ วันนี้นึกอยากกินแบบว่า กินแบบมือนะคะกินน้ำพริก ทุ่งนาอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องนั่งแบบเอียงๆนิดนึงค่ะจะได้เห็นวิว ฝนก็ตก ใบบัวบก ใบบัวบกนะคะแก้ช้ำใน คุยน้ำพริกเลย กินมือค่ะเปิดมือวันนี้ แซ่บ ฝนตกหยิมๆฝนตกนิดๆไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีฟ้าเนาะ แซ่บ พริกปลาร้าอร่อยอ่ะ แซ่บ ข้นๆเลย อร่อย หน่อไม้ก็ต้มมาใหม่ๆเลยค่ะ หวาน แซ่บ ผักกระโดน กินกับน้ำพริก ปลาร้าสับอะไรเงี้ยอร่อยค่ะ เราชอบกิน หน่อไม้ อุ๊ย กินง่ายอยู่ง่ายกินข้าวขยำน้ำพริกปลาร้า เฮ้ยก็มาถ่ายช่วงเย็นๆค่ะอันนี้น่าจะประมาณ6 โมงกว่า ใบบัวบกกินกับน้ำพริก กำลังแซ่บอะค่ะฝนลงเม็ดหนาแล้ว สำหรับวันนี้นะคะอิหวาพาแซ่บต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมทาง YouTube นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ